สวัสดีค่ะออโรราทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีกันย์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมเป็นธาตุดินนะคะ ปัจจุบันชาวราศีกันย์ได้ Temperance มานะคะ การทดลองหรือการผสมผสานสิ่งที่มีอยู่เนี่ยให้ดีขึ้น สิ่งที่คาดหวังเนี่ยคือสามเหรียญจะมองดูแล้วเป็นคนนิ่งๆหนักแน่นหนักแน่นหน่อยทำที่มันถูกต้องอะนะทำที่มันดีอะเราจะได้เดินในทางที่ถูกสอนลูกสอนหลานได้ไงคะว่าอย่าเที่ยวทำอะไรที่มันไม่ดีไม่งาม เวลาเราทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีมันก็จะกลับไปหาเรา เวลาเราทำสิ่งที่ดีสิ่งที่ดีมันก็จะกลับมาเช่นกันนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยเป็นแฮงแมนเขาจะได้รู้ไงฮะว่าทำอะไรก็แล้วแต่มันจะได้สิ่งนั้นกลับไป อนาคตอันใกล้เนี่ยมันเป็นสามดาบทุกสิ่งทุกอย่างไฟมันสาดส่องไปหมดไงมันก็เห็นสิว่าใครทำชั่วทำดีคนดีคุณปลอดภัยเพราะคุณไม่ได้เคยคิดร้ายคิดทำลายใครเขา ใบสรุปเนี่ยมันเป็น7เหรียญอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปไปทำสิ่งที่ดีๆเข้าไว้ดีกว่า เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาถามพี่นางฟ้าดีกว่าว่ามีอะไรจะแนะนำชาวราศีกันไหมคะ คนดีนะคะก็จะพบทางที่รอดปลอดภัยเขามองโลกเป็นเขาดูอารมณ์เขาได้ถึงแม้ว่าเขาจะหยุดนิ่งเขาก็สามารถที่จะมองสิ่งดีๆให้ประโยชน์เนี่ยมันได้กับทั่วถึงไม่ใช่ได้กับใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าตัวเองได้แล้วคนอื่นช่างมันไม่สนใจชาวราศีกันเพราะสิ่งดีเราก็เคยทำไว้เยอะนะคะสิ่งดีๆน่ะมันก็จะมาตอบแทนคนดีนะคะคนไม่ดีเนี่ยก็จะลำบากหน่อย คำใดในคลิปถ้าไม่สุภาพเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Super Thanks ให้กับราทาโร่ด้วยนะคะกราบขอบพระคุณค่ะ